สวัสดีค่ะ วันนี้มีนิทานเต็มเลยนะจ๊ะ
มีเรื่องอะไรบ้างคะ
มีเรื่องหนูน้อยหมวกแดงค่ะ
ขอดูหน่อยค่ะ
นี่เลยค่ะนิทานหนูน้อยหมวกแดง
เออ เหรอคะ สนุกไหมคะเรื่องนี้ สนุกไหมคะเรื่องนี้
สนุกค่ะเอาไปเลยค่ะ
เอาเหรอคะ เนื้อเรื่องเป็นยังไงคะ เล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
เนื้อเรื่องมีหมาบ้าค่ะ
แล้วยังไงต่อคะ
พบกับสี่สิบ
แค่นี้เหรอคะ มีหมาป่าแค่นี้เหรอคะ
มีหนูน้อยหมวกแดงโทษค่ะ
แล้วเป็นยังไงต่อคะ หืม จบแล้วเหรอคะเพียงแค่นี้เหรอลูก
เรามี เรามีแม่ด้วยค่ะเรามีบัสเปสเปสด้วยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เรามีคน คนในพานด้วยค่ะ
อ๋อ สนุกไหมคะ
พบกับสี่
อันนี้คือคือขายใช่ไหมคะ
สิบ
หรืออะไรคะลูก
คือขายค่ะ
ไหนถือมาสิคะ ถือด้วยค่ะ ขายเล่มเท่าไหร่คะ นี่อยู่นี่
ห้าร้อยสิบบาทค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
ห้าร้อยสิบบาทค่ะ
โอ้ลดได้ไหมคะ
ลดได้ค่ะ
เหลือเท่าไหร่คะ
เหลือห้าร้อยสิบบาทแล้วค่ะไม่มีเงินแล้วค่ะ
เอ้าทำไมราคาลดแล้วเท่าเดิมอะคะ
ไม่มีเนื้อทางแล้วค่ะ
อ๋อ ขายได้ยังคะ
ขายแก้วแล้วค่ะ
มีมีคนซื้อยังคะลูก
นี่ยังไม่มีคนค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเก็บไว้หนึ่งอันนะคะ
โอเคค่ะ